สี่มีพี่น้องมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ พี่สาวคนโตจะเย็บผ้า แล้วก็พวกพี่ๆพวกนี้ทำกับข้าว น้องเล็กทำโฮมสเตย์ น้อง อ่าค่ะ แล้วก็ครอบครัวของฉัน มีพ่อแม่ลูกหลาน อบอุ่น แล้ว อาชีพก็คือ
ยังไงคะ
อบอุ่นคือพี่น้องอยู่ร่วมกันหมดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีไม่มีลูกมีหลานงอกเงยมาเลยเหรอคะ
ก็แต่ละคนโสดทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ขึ้นคานทั้งบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้กลุ่มสี่ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นครอบครัวมีสุขนะคะ อาชีพทำนานะคะ บ้านเราจะทำนามีพ่อแม่ลูก แล้วก็ทำนา เลี้ยงปลา ส่งลูกเรียนหนังสือด้วยนะคะ ครอบครัวเราจะมีความสุขมากช่วยกันทำนาเช้ามาก็ถากกล้าถอนกล้าทำกับข้าว พ่อแม่ลูกนะคะ พอโตขึ้นมาก็ส่งหนังสือส่งลูกเรียนหนังสือ จนจบได้รับปริญญา
ครอบครัวสุขสันต์ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความเพียงพอ ในบ้านอบอุ่น เพราะมีกองไฟ มีสระน้ำมีปลา เราเลี้ยงปลาเป็นอาหาร เรามีนาข้าว ไว้สีกินข้าวในครอบครัว เรามีผัก มีแปลงผัก มีเป็ดไว้ผลิตไข่ มีไก่ไว้ให้เป็นเนื้อสัตว์ มีวัว มีควาย มีกองฟาง เราเดินทางกันด้วยเกวียนขนขนส่งข้าวเพื่อมาจำหน่าย บ้านนี้ปลอดหนี้ไม่มีไม่มีหนี้สินครับ
ไม่มีหนี้สินนะคะ
ครับ
ก็ไม่น่ามีหรอกเพราะยังใช้เกวียนไปอยู่เลยอะ
ลูกกับหลานมีตา มียาย มีพ่อ มีแม่นะครับ ข้างบนก็มีลูกก็มีหลานนะครับ ตอนนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวกันนะครับ เพื่อจะเดินทางไปยังติดกับวิทยาสุพรรณนะครับ ตอนนี้ข้าวด้วย แล้วก็มีต้นมุ้งต้นไม้ มีดอกบงดอกบัวอะไรอยู่ที่บ้านหมดมีและมีต้นต้นไม้สามารถที่จะมะพร้าวก็เอาไปขายได้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวสีเขียวครับจะเตรียมตัวเกี่ยวข้าววันละสิบสองบาทนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เป็นบ้านทรงไทยนะครับ อยู่กันแบบชนบทนะครับ
หนี้ไหมคะ ครอบครัวนี้มีหนี้ไหมคะ
มีครับ
มีหนี้นะคะ
มีหนี้มีหนี้
เราได้ทำบัญชีครัวเรือนไหมบ้านเนี้ย
ได้ทำบัญชีครัวเรือนไว้
หนึ่งนะคะ
โอ้นี่วัด
นี่เท่าเท่าที่ท่านเห็นภาพนี่ก็รู้แล้วว่าเป็นบ้านที่ร่ำรวย
บ้านหรือวัดเนี่ย
เพราะว่ามีรถเก๋ง มอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถจักรยาน อันนี้ผ่อนผ่อนยังไม่หมดนะ เป็นบ้านที่ร่ำรวยมากเพราะว่าเราปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกับภูเขา เป็นครอบครัวที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ มีที่นาเอาไว้ทำนาไอ้ที่ดำๆนี่คือเราเราเกี่ยวข้าวแล้วเราเราเผาแล้วพร้อมที่จะปลูกใหม่ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู แล้วก็ทำสวนนะ อันนี้ก็ อันนี้
ยายนุ่งกระโปรงสวยเลย
เนี่ยเนี่ยปู่ย่าเลี้ยงหลาน
เดิน
เดี๋ยวยายเพิ่งไปฟ้อนที่กาดหิมน้ำมาหรือเปล่า
ยามว่างก็ออกมาชมสวนนะเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ
นี่ หลานอยู่กับปู่กับย่า
นี่ก็
ค่ะ
อันอันนี้ก็ดูใส่แว่นนี่ก็รู้แล้วว่าจะเป็นตายาย
ค่ะ
หรือจะเป็นปู่ย่าก็ได้ก็หลานก็เดินตามแล้วมีหมาตัวนึง เดินตาม
คือบ้านหลังนี้เนี่ยมีหนี้จากการผ่อนรถใช่ไหมคะ
ผ่อนรถ
เหรอคะ โอ้โห ร่ำรวยเนอะ
มีไหนมีข้างหลังบ้านอีกพวกนั้นน่ะรถสองคัน
หลังบ้านมีอะไรอีกคะ
หลังว่า
มีสองคันไงรถ
อ๋อมีซ่อนไว้อีกสองคัน ซ่อนไว้หลังบ้านอีกสองคันนะคะผ่อนหมดหรือยังคะที่ซ่อนไว้
ยัง ผ่อนผ่อนหมดไปคันนะ
บ้านนี้พอเพียงไหมเนี่ยฮะ
ฟาดฟาดไม่ได้มันอยู่ข้างหลัง
เพราะว่ามีมีหนี้มีสินมากเราก็เลยต้องทำ
อ๋อ
บ้าน
นาเลี้ยง
อ๋
บังหมด
เป็ดเลี้ยงไก่อะไรช่วย
อ ค่ะ
ไว้ไว้ ใช้เอ ไว้ภายในครอบครัว
ค่ะ ปรบมือให้กลุ่มหนึ่งค่ะ
บ้านบ้านบังหมด
ไปไหมขวัญใจไปเที่ยวเสาไห้บ้านพี่ เมืองสระบุรีถิ่นคนดีมีน้ำใจ